ผมเห็นผมเข้าใจ ในปัญหา ที่สื่อ มาจากแววตาประชาชน เป็นดีกา น้ำตาเปื้อนมามากล้น สื่อถึงความจน ท่วมท้นในแผ่นดินนี้ ผมเดินเข้าไป ในนามสส รับคำตัดพ้อต่อปัญหาที่มี แหล่งน้ำขาดแคลนถนนรถแล่นไม่ดี ข้าวหวังปีนี้ ราคา
สวัสดีครับ ผมสำลี รักสุธีนะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยมหาสารคามวันนี้ผมมาลงพื้นที่บ้านโคกสีตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามพี่น้องนะครับท่านมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำน้ำดื่มน้ำบริโภคภายในหมู่บ้านนะครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยน้ำน้ำในบ่อบ่อนี้นะครับมันแห้งขอดน้ำไม่มีพี่น้องก็เลยต้องการน้ำมาจากเขาเรียกว่าอะไรอ่างนะอ่างเก็บน้ำบ้านโคกก่อซึ่งอยู่ไกลมากประมาณ สี่ห้ากิโลเนาะสี่ห้ากิโลเมตรคลองนี้นะครับซึ่งเป็นคลองที่ตื้นเขินไม่สามารถระบายน้ำได้แล้วก็เป็นคลองที่ ขาดแล้วก็ชำรุดเนาะ ไม่สามารถส่งน้ำได้พี่น้องก็ร่วมมือร่วมใจกันแม้จะเป็นสีดำนะครับ <laughs> อาจจะเป็นสีดำนิดหนึ่งซึ่งมันก็สะอาดอยู่ครับเพราะว่าสีดำเนื่องจากพี่น้องได้เผาขยะเผาอะไรเพื่อที่จะ นำทำความสะอาดคลองนะครับ ซึ่งก็ถ้าลงไปด้านโน้นแล้วก็จะผ่านการกลั่นกรองพี่น้องก็สามารถใช้บริโภคอุปโภคได้เนาะ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ย พี่น้องก็ได้ขอความร่วมมือผม ผมก็มีส่วนร่วมเนาะนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ มาทำหน้าที่รับใช้พี่น้องก็ร่วมมือกับพี่น้องพี่น้องท่านก็ให้ความสามัคคีกันเป็นอย่างดีเนาะผมก็ได้มาพบมาเห็นก็ได้ร่วม บริจาคนิดๆหน่อยๆแล้วก็วันนี้มามาดูผลงานเนาะ <laughs> มาดูผลงานด้วย อ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู ไปดูที่ที่เขาปล่อยน้ำเข้าไปเรียกว่าที่เก็บน้ำกันแล้วกันเนาะอ่ะไปดูดูด้านโน้นนิดหนึ่งครับ อ่าเป็นหนองเก็บน้ำเนาะ ท่านท่านผู้นำท่านอบตท่านเขาเขาเปิดตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะเปิดตรงนี้ค่ะ
เวลาเวลาเปิดจะเปิดตรงนี้ให้น้ำไหลเข้าไปเนาะซึ่งน้ำนี้มามาจากไกลมากเนาะ
ค่ะ
แต่ก่อนนี้มันตื้นเขินมันไม่ไม่สามารถมาได้เลยเนาะ
เราเราต้องขุดแล้วก็ต้องลอก
จ่ายไป
เออลอกขึ้นอ่ะอ่ะครับเชิญเชิญคุณ
ไม่พอ รับรู้เอาไว้ ในนามสส ส่งดีกาท้อรอมต
มามาเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมครับ เอ่อเข้ามาตรงนี้ นี่นะครับพี่น้องบ้านโคกสีนะครับซึ่งประมาณกี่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 หลังคาเรือนครับท่านท่านอบต
สองร้อย
ฮะ
ร้อยประมาณสองร้อยกว่า
สองสองร้อยกว่าเนาะ เนี่ยก็จะอาศัยน้ำตรงนี้ทั้งหมู่บ้านเลยเนาะเออแต่ก่อนผมมานี่แห้งเลยนะครับเนี่ยตรงนี้แห้งเลยตอนนี้ก็ถือว่ามีน้ำคงจะ คงจะเพียงพอถ้าถ้ามันถ้ามันไอไอ แห้งหรือยุบลงไปก็จะปล่อยเข้ามา
จะจะจะผันน้ำจะจะผันน้ำก็ประมาณปีละสามครั้งค่ะ
ทดแทนเรื่อยๆเนาะ อ่าปีละสามครั้ง ครับ
โอ้พุ่นอยู่น้ำ
แม่งอะไร
กบนั่นเด้นั่นเด้ตัวแม่นั่น
โอ้ โอ้ครับครับเออเขาเขาเขามาเขามาต้อนรับเรา <laughs> อ่า
นั่นน่ะอยู่ในน้ำเลยน่ะ
ก็อุดมสมบูรณ์ดีนะครับน้ำก็เพียงคงจะเพียงพอนะครับ
เลยน่ะนะเห็นไหม เอานั่น
อ่ามีท่านใดอยากจะฝากถึง อ่าอ่ามีท่านใดอยากจะฝากถึงพี่น้องด้านนี้ไหมอ่าท่านท่านอบตเหมือนเดิมนี่แหละอ่ะครับช่วย
ค่ะค่ะก็ขอขอบคุณนะคะจากท่านสสสำลีรักสุธีนะคะ
ครับ
ถ้ามีโอกาสยังไงชาวบ้านโคกศรีก็ขอฝาก ขุดเจาะบ่อบาดาลขนาดใหญ่นะคะเพื่อที่จะ
อ่า
เอาน้ำเข้าไปใช้ในหมู่บ้านให้เพียงพอค่ะ
เพียงพอเนาะ
เผื่อเวลาเราขอน้ำมาเข้าเข้าสาเวลา แก่งโคก่อเขาไม่อนุมัติโครงการเราก็ลำบากในการจะขอน้ำเข้าเข้าสระนะคะ
อืม ต้องการน้ำน้ำใต้ใต้พื้นดินเนาะ
ก็ฝาก ค่ะต้องการน้ำบ่อบาดาลขนาดใหญ่
อ่า อ่าครับครับก็จะพยายามทำหน้าที่เนาะ
ค่ะ
ครับจะติดต่อดูครับขอขอบคุณท่านอบตคนนี้แหละเป็นผู้ที่ประสานทั้งคณะกองยาวก็ท่านอบตเป็นผู้ประสานมา
ลูกตกงา นทางบ้านเงินไม่พอจ่าย
ก็ได้มอบ มอบทุนให้คณะกองยาวและก็
ค่าน้ำค่าไฟ
ล่องน้ำนี้นะครับผมก็ได้มามีส่วนก็เพราะว่าท่านประสานไปรวมทั้งไฟฟ้าด้วยอ่านี่
จ่ายไป ไม่พอ รับรู้เอาไว้
นี่เป็นอบตที่
ในนามส
ไม่มีคู่แข่งเลยใช่ไหม ถือว่าสุดยอดเลยนะทำหน้าที่ดีเอาครับขอบคุณทุกทุกท่านครับที่ให้ผมมารับใช้ครับขอบคุณมากครับ
ส่งดีกาท้อ รอมต ผมเห็นดีกาน้ำตาผู้คน ที่ยากจน บนแผ่นดินไทย อยากซับน้ำตาประชาไม่ให้หยดไหล จะทำอย่างไร นายกไทยช่วยตอบที ช่วยหน่อยได้ไหมนายกไทยช่วยที